อพี่น้อง พามาดูบวบ บวบกำลังเป็นลูกเด้จ้ะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ใส่ละ แอบมีลูกอยู่เด้พี่น้อง แอบมีลูกอยู่ นี่แอบติดลูกอยู่ เห็นบ่จ้ะ เขาแอบ ตอนนี้เขาแอบอยู่เด้จ้ะ แอบบังใบอยู่เด้จ้ะ นู่นอีกพี่น้อง โอ้ย บวบแอบบังใบ หลายคัก กำลังติดลูกหลายคักพี่น้อง อันนี้ก็มีเด้จ้ะนี่ นี่ อันนี้ก็มีพี่น้อง เขาแอบมีลูกเด้นี่ แอบมีลูกข้างในจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู กำลังจ่อลูกน้อยๆ กำลังติดลูกพี่น้องเอ้ย หลายคัก กำลังติดลูกหลายคัก พุ้น ข้างในพุ้นพี่น้อง พุ้น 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 กำลังจ่อลูก พุ้นเด้พี่น้อง ป๊าด ข่อยบ่คิดว่ามันจะหลายปานนี้ ใบมันบัง เฮามองบ่เห็นดอก ดูฝั่งนี้เด้อพี่น้อง พุ้น พี้ กำลังจ่อ โอ้ย มันติดลูกขนาดเลยตัวนี้พี่น้อง ติดลูกหลาย พี้ ป๊าด คักคักคัก พี้ อันนี้ก็มีนี่ กำลังจ่อลูก พุ้น ข้างในก็มีพี่น้อง ข้างในก็หลายเด้ พุ้น ข้างในก็กำลังติดลูก ติดลูกหลาย ทำแนวค้างก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้พี่น้อง กำลังดกจ้ะ บวบกำลังดก เยอะแยะเลยพี่น้อง พุ้นข้างบวบ งามงามเด้พี่น้อง มะเขือก็งาม มะเขือก็กำลังติดลูก ลูกงามเด้นี่ ลูกดกดก ต้นน้อยๆ ลูกดก ฟักทอง ฟักทองกำลังเลื้อย มะเขือกำลังจ่อลูก ลูกยังงามเลยพี่น้อง พุ้น มะเขือ ให้ถ่ายกันให้เห็นจะๆ เลยเด้อจ้ะนี่ ถ่ายให้เห็นจะๆ เลย นี่กำลังดกพี่น้อง โอ้ย นึกถึงบ้านนอกเขาเด้เนาะ ดินบ้านนอกเขา งาม งามกว่านี้ ถ้าเป็นดินบ้านนอกเขา ถ้าเป็นดินเขตนครสวรรค์มันจะงามเด้พี่น้อง อันนี้มันเป็นดินทราย บ่ค่อยปานใด ดกขนาดเลย กำลังจ่อลูก ลูกดกดกเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะนี่ ดูว่าพริก จะให้ดูพริกเด้อจ้ะ พริกก็กำลังจ่อลูก พริกกำลังดก นี่พี่น้อง พริกกำลังออกผลผลิตดีดีเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กำลังงาม นี่ละ ว่ามื้อนี้ก็จะเอาใบกะเพรามาลงเด้อบัดนี้ เอาใบกะเพรามาลงไว้หลายๆ ผักมาลงไว้หลายๆ พอได้แบ่งปันกันกินไปจ้ะพี่น้อง พอได้แบ่งปันกันอยู่กันกินเด้อพี่น้อง หลายคัก ฟักแฟงมีหมดพี่น้อง พริกก็กำลัง ตรงนู้นก็กำลัง ซูมให้ดูเด้อพี่น้อง ตรงนู้นก็ต้นพริกเด้นะ ต้นพริกกำลังงาม โอ้ สะออนพริก สะออนพริกเด้อพี่น้อง สะออนพริก ดกคักดกแน่บัดนี้ ส่ำนี้ละพี่น้อง ได้เวลาทำงานแล้วจ้ะ